เฮ้ยมีใครดูรอบที่แล้ว เดี๋ยวเริ่มซุบซิบกันแล้วเฮ้ยเดี๋ยวก้อยนัตตี้ดีมาแล้ว เดี๋ยวก้อยนัตตี้ดีมาแล้ว แหนรู้รู้
ที่เขาพูดมาทั้งหมดถูกต้องทุกประการทั้งปวง
แต่รอบนี้ไม่ใช่นะครับ เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ยจะจับดูตัว
คุณจะโดนอ่ะ มาทำไม มาทำไม
พอพอละเสียงกรี๊ดมันดังไปเดี๋ยวแย่งซีน
โอเค
เป็นคนขี้อิจฉาล้อเล่นล้อเล่นนะ
ไม่แย่งเลย นี่คือให้เกียรติงานมาก
ทำไมครับ
เสื้อแบบเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างนี่คือเสื้อก็เป็นอ่าธีมอะไรนะ Golden Hour
Golden Hour นี่คุณ
ใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่รู้ธีมเหรอเนี่ย
รู้ชื่อก็ยังตั้งชื่อตามชื่อตะวันก็ Golden Hour ไปเนี่ยชื่อตรงตามคอนเซ็ปต์อย่าจับคอ
ทำไมอ่ะ อ๋อนี่จับคอเสื้อให้
อย่าปั่นประสาทโอเค
เฮ้ยคุณว่าผมปั่นประสาทเหรอ
ป่วนจิตอะไรไปหมด
ปวดจิตด้วย
ปั่น
ไม่ใช่ผมดิวก้อนตี้ดีมาไม่เหรอทำไมใครเอา
มากินชาบูข้างล่างแล้วขึ้นมาพอดี
อ๋อ เฮ้ย อ่ะขอเสียงปรบมือให้พี่เตตะวันหน่อยครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือไม่ได้อยากจะทำให้หรอกแต่แต่ว่าเป็นคนมีมารยาทก็เลยต้องแบบหลีกให้ทุกคนปรบมือให้นิดนึง
นี่ก็เหมือนกัน
ฮะ
คือตอนเขาทำผมทำหน้าก็ยังบอกเลยว่าเฮ้ยแบบพี่ครับอย่าไปเอาน้องถึงตายนะแบบให้น้องหน่อยนะเอาแค่แบบ เอาแค่บาดเจ็บสาหัสพอให้สั่งสอนน้องเขาพออย่าให้แบบฆ่าน้องมากเลยก็เลยได้ประมาณนี้เองนะครับ
โอ้โห
ควรจะขอบคุณ
อะไรนะ
ควรจะขอบคุณ
ก็ขอบคุณอยู่แล้วขอบคุณพี่เตอยู่แล้วที่มา
ครับ
ขอบคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมแข็งมาก
ขอบคุณขอบคุณมากทำไมแล้วคุณคุณมานี่แล้วคุณมีอะไรเนี่ย
เอามาทำอะไรเลยเนี่ยยังไม่รู้เลย
อ้าวคุณอ่านสคริปต์ดิคุณต้องมา confirm ว่าผมเป็นคนกดว่าโอ้ยไปดูสคริปต์ดู
มามา confirm รู้รู้ มา confirm
เธอตอบมาพูดเลยก็พูดมั่วซั่ว
เฮ้ย อย่ามาเถียงกันอะไรอย่างงี้
อ๋อโอเค
มา confirm ว่าที่เขาพูดมาใน พี อาร์ ถูกต้องทุกประการ
ใช่เรื่องเขาไปถึงนู้นแล้วมึงจะลากกลับมาตรงนี้
ทั้งหมดคือเขาคนนี้คนเดียว อยู่ด้วยแล้วมันปวดหัวป่วนจิตพังจิตเสียอะ
ทำไม
แย่
จิตมันเสียยังไง
ตอนแรกๆที่เจอกันไม่ใช่อย่างนี้เลยนะแรกๆที่เจอกันโอ้โหพี่นอบพี่เทาใช้คำนี้เลย
ยังไง
พี่ครับ
เป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
พี่นอบพี่เทา
พี่น้องพี่เทาคืออะไร
มันแบบอ่อนน้อมพี่เตครับเออดีครับ
ภาษาคุณนี่ไม่ใช่ภาษาแบบ เข้าใจง่ายๆเหรอแบบพี่น้องพี่เทาคืออะไร
มันคือแบบเข้าใจเข้าเข้าใจ feel ป่ะครับ นอบน้อม แค่นี้ก็ไม่รู้อย่าดูถูกคำไทยนะ
นอบน้อม เฮ้ยอย่าชี้หน้าผมนะ
โอ้ยขอโทษ ไม่ตอนแรกคือแบบเอ้ยเขาเขาเคารพผมเอาง่ายคืออาจจะเห็นเป็นไอดอลด้วยซ้ำอ่ะคือมีความแบบ มีความแบบอ่ะเฮ้ยพี่พี่ครับโอ้วันนี้ไม่ได้อยากร่วมงานกับพี่มากเลยพี่น่ารักมาก
เฮ้ยผมเคยพูดคำนั้นนะ
เคยเคยในลึกๆเราฝากบอกคนอื่นมา
คือ
ก็ถึงมาอยู่ตรงนี้อย่างนี้ไง
ผม ผมเป็นคนมีมารยาทไง
อ๋อนะคือไม่จริงเหรอ
จริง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 
เดี๋ยวนี้คือไม่รู้เป็นอะไรเจอต้องหาช่องสักนิดก็ยังดี
ช่องยังไง
ให้มันได้ เหมือนให้ได้แพลงได้แกล้งได้แย่
ผมเป็นคนผมเคยแกล้งพี่ด้วยเหรอ
อันนี้คือคิดว่าตกใจแล้วเหรอแค่นี้เหรอ
ไม่ใช่จะบอกว่าเฮ้ยมันสายมันออกมาอย่างนี้ได้ไง
เออโอเคเลยขอบคุณนะ
อ๋อ
ไม่คือเดี๋ยวนี้คืออยากจะถามเลยมันเป็นอะไรอะไรถึงเป็นจุดเปลี่ยนเหรออะถามในฐานะพิธีกรคนหนึ่งก็ได้มันเป็นอะไร
<laughs> จะเป็นพิธีกรด้วยเหรอ
มันเป็นอะไร เออขอถามเลย มันเป็น
ทำไมถึงเป็นจุดเปลี่ยนเหรอ
เออมันเป็นอะไรนักหนา
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่นักหนาสิ
นักหนา
อะไรเป็นจุดเปลี่ยนมันอะไรนักหนาอะไรล่ะก็ ก็เราก็ คือผมเราเราก็ชอบตัวเองตอนอยู่กับเธอไงแล้วก็ชอบตัวเธอเนี่ย
คนละเธอมั้งอ่ะไม่ใช่เธอเดียวกัน
เธอก็ทำให้ฉันแบบอยากกลายเป็นคนที่ดีกว่าเดิมไง เข้าใจไหมเล่า คือแบบก่อนอันนี้ก็เป็นแค่แบบคนธรรมดาทั่วๆไปอะไรเงี้ยบางทีก็ใจร้อนบางทีก็ใจร้ายคือบางเรื่องก็ไม่เอาไหนซะเลย
คือยังร้องไม่พอเหรอเพลงในตัวเองในคอนเสิร์ตยังร้องไม่พอยัง
คือวันๆผมก็แบบใช้ชีวิตมันเรื่อยไปอะนะวันๆก็แบบทำอะไรเหมือนเคยเคยจุดหมายไม่มีหรอกทำอะไรเหมือนเคยเคยไม่มีหรอกวันที่สวยงามจบเพลงละอ่ะพูดได้
tie-in ไม่พอ ไม่เอาดิ <laughs> แต่แต่ที่มาให้เพราะเพราะรักไงเห็นไหมก็รักน้องแต่เรื่องนี้คือเก็บเป็นความลับมากเพราะรู้ว่าเขาจะแบบเป็น feel ความลับแขกเซอร์ไพรส์ใช่ไหม ใช่
นี่นี่พูดอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ก็บอกว่า
หมายถึงไง ฟังตามไม่ทัน
ไม่ไม่จะเล่าให้ฟังว่าคือเป็นคนต้องเก็บความลับมากเพราะมาซ้อมอะไรเงี้ยคืออย่างเมื่อวานขึ้นมาซ้อมอะ เดินขึ้นมาเลี้ยวเข้ามาเจอป้ายบิวกิ้น หันไปมีคนเห็น ผมเดินมาเข้าห้องน้ำครับไม่ได้ไม่ได้มา
คือคือผมต้อง
คือต้องรีบแก้ตัวก่อนเลยว่าไม่ได้
ผมต้องขอบคุณพี่เตจริงๆนะที่พี่เตเป็นคนที่เก็บความลับเรื่องแขผมมากคือเมื่อวานเนี้ยผมไปกินชาบูอยู่ข้างล่าง
อืม ไม่มีไม่มีใครรู้ป่ะไม่มีใช่ไหม
พี่เตเดินมาเฮ้ยกินอิ่มยังอ่ะจะขึ้นไปซ้อมยัง
ก็คนเรามันก็บังเอิญกินชาบูร้านเดียวกันได้มันทำไมมันจะไม่ได้เลยเหรอ
แล้วถามทำไมว่าจะไปซ้อมยัง
เออ <laughs> อ่ะไม่แต่วันนี้ตอนเช้าไปงานมาก็มีคนถาม
ถามว่า
พี่เตพี่เต
เฮ้ยกินข้าวกับอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ไปงานบิวกิ้นกี่โมง จะไปไม่ได้ไปไปทำไมอ่ะก็พี่มีงานต่ออย่างนี้เลยรีบแบบ
เฮ้ย
เขาก็แบบถามเฉยๆไม่ได้อะไรเลยค่ะหนูถามเฉยๆจะไปให้กำลังใจบิวกิ้นไหม
น่ารักนะ เฮ้ย น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
เนี่ยให้ไม่ให้ใครรู้เลยไม่งั้น
แต่ตะกี้เหมือนตอบเขาไปแล้วเลย
ไม่ก็เก็บเป็นความลับเพราะว่าเอาจะพูดตรงก็คือไม่อยากให้
อ๋อ เฮ้ย
มีคนตดเหรอ
เสียงอะไร
ไม่ที่ต้องเก็บเป็นความลับคือหนึ่งคือไม่อยากให้ พีพีโกรธด้วย
อ่า
ไม่เพราะอันนี้ขอขอขอย้อนเรื่องนิดนึงมันตั้งแต่ญี่ปุ่นแล้ว แชทสุดท้ายที่คุยกับพีพีก็คือ
ทำไม
อ่ะคือเขาชวนไปแบบเหมือนตอนที่ไปญี่ปุ่นใช่ไหมพี่มาเที่ยวกับหนูแล้วหนูอยู่ที่นี่เนี่ยมาหาเอ้ยพี่พี่ซ้อมอ่ะพี่เลิกไม่ทันจริงๆอะไรเงี้ยโอเคค่ะอย่าให้รู้นะคะว่าไปกับบิวกิ้นมีเรื่องแน่ค่ะ
อ่า
มีเรื่องแน่ค่ะหลังจากนั้น พอไปเจอปุ๊บก็กะจะไม่ลงดันมีคนลงรูปก็เลยทักไปบอกพีพีว่าเอ้ย ก็เลยทักไปบอกว่าแบบเอ้ยขอโทษมันมันพี่ว่างวันนี้พอดีอะไรเงี้ยจนถึงตอนนี้ยังไม่ตอบเลย เพราะฉะนั้นขอให้การมาครั้งนี้เป็นความลับได้ไหมอย่าให้คนรู้เยอะ เดี๋ยวเขารู้ไง
อ๋อ <sighs> เอาไงพี่ทีเนี่ย
<laughs> ไม่ตอนไปญี่ปุ่นนั้นก็
ตอนนี้ขอขอขึ้นรูปเมื่อกี้ทีได้ไหมครับ คือ
ผมนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณพี่
อะไรนะ
เดี๋ยวส่งเลขบัญชีมาหลังหลังมา
ในในสี่คนนี้ใครหล่อสุดตะโกนมาเลย
เวลาเราเป็นแขกคนอื่นก็ตะโกนชื่อคนอื่น <laughs> พอกูเป็นแขกคนก็ยังไม่ตะโกนชื่อเราเลยมันอะไรกันมันไม่เห็นจะมีใครตะโกนเลย
เอ้ยตะกี้ได้ยินพี่เตไหมหรอพี่
พี่เต
พี่เต
โอเค ไม่แต่ตอนนั้นเราไปถือว่าเฮ้ยเป็นประสบการณ์ที่ดีนะ
ดี ดีสิทำไมอ่ะ
ดึกคือตอนนั้นอะที่ไปเลิกงานดึกก็ยังอุตส่าห์โทรไปหาถึงโตเกียว
ใช่
พอไปถึงปุ๊บกินคงกินข้าวกันดึกแล้ว
กินโค้งนี่เป็นไงกินโค้งอ่ะ
มันคำสร้อยไม่รู้จักเหรอ
คำสร้อย
กินข้าวกินข้าว
กินข้าวคืออะไร กินข้าวก็กินข้าวเลยกินข้าวกินข้าวกินโค้งเลยล่ะ
เออเออกินข้าวเฉยๆเสร็จปุ๊บกินข้าวปุ๊บ
เออกินข้าว พูดให้รู้เรื่อง อ่ะกินเอาเต้าเล่าต่อสิเขารอฟังอยู่อย่าขัดตอน
อย่าอย่าขัดอีกนะ กินข้าวปุ๊บปกติต้องกลับได้แล้วไม่ยอมกลับกัน
ไม่แต่บางทีเขากินข้าวก็ไม่กลับก็ไม่ก็ไม่เห็นเป็นผิดปกติเลย
ไม่เพราะว่าไม่ได้เพราะรักกันอะไรนะเพราะมันไม่มีคนคุยรู้เรื่องเป็นภาษาไทยไงอยู่ญี่ปุ่นมันก็จะไปคบเพื่อนใหม่มันก็ยากไงก็เลยต้องแบบหาคนไทยคบอะ
แล้วคือมาพี่เตมาหาไกลมากนะพี่เตอยู่ที่ไหนนะ
อยู่โยโกชิโยโกฮาม่าใช่ปะ
โยโกชิมะไม่น่าใช่
โยโกฮาม่าอยู่โยโกฮาม่า
โยโกฮาม่า
แล้วก็มานั่งมานั่งมาไกลเลยแล้วก็
นั่งนั่งรถไฟมา
ใช่
อืม
เสร็จปุ๊บ เราก็เลยหาที่ไปเที่ยวกันต่อ
เที่ยวที่ไหน
คือตามสไตล์คนอ่ะเรียกว่าเท่อะนะเวลาเขา
อ่าโอเคโอเคเฮ้ยคุยกันรู้เรื่องแล้วเว้ย
ดึกๆอ่ะเรื่อง
คุยรู้เรื่องแล้วอ่ะ
ตามสไตล์คนเท่อะดึกๆเขาเที่ยวไม่อยากใช้คำไทยใช้เที่ยวคลับอะไปเที่ยวพยายามหาคลับเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยอยากเป็น feel แบบ bad bad เนอะ
อ่า
อ่ะ
พยายามพยายามเพราะในชีวิตเราอะเวลาใครถามเฮ้ยเที่ยว เที่ยวไงอะ เที่ยวที่ไหนเราเราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้นะ
เออเราก็เลยเฮ้ยเดินแบบไปสุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็เจอแล้วก็เข้าไปกันเข้าไป
ใช่
รู้ป่ะแต่ก่อนก่อนที่จะเข้าอะครับโอ้โหหาเรื่องแบบหาช่องว่าผมตลอดเวลาเฮ้ยพี่พี่แต่พอเข้าไปในข้างในปุ๊บโอ้โหแบบไม่กล้าว่าอะไรเลยเพราะว่าข้างในรู้ว่ามัน skill เท่ากันไง skill การเต้นมันว่าไม่ได้อะคือเขาแบบเงียบไม่พูดอะไรเลยแบบ
ไม่เรา
เล่นแบบ
เราเต้นไม่ได้เราก็เชียร์คนอื่นไง
เออ
มีครูเต้นเลยเฮ้ยเต้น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 ไอเราก็อยู่อย่างงี้
เต้นเต้น เออแล้วผมก็แบบเหมือนพอเพลงมันมาใช่ป่ะเพลงก็ไม่ค่อยรู้จักครับ
เออ ไม่รู้จัก
ก็พยายามแบบเอ้ยมันต้องหนุกว่ะ เต้นใหญ่ผมจะเต้นพยายามเต้นสุดเลยหันไปเขาเนี่ยเขาว่าแบบ
ชอบชอบเต้นไหมชอบเต้นไหม
ผมก็พี่แบบผมเต้นอันนี้สายจริงจังไอ้สายแบบสายสนุกสายเอามันไงแต่นี่ทำเป็นสายแบบ ติดเก๊กหน่อยอ่ะเขาจะ
เฮ้ย โอ้โห
เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้
ยังไงอ่ะผมเต้นยังไงทำให้ดู
มันมีแบบ ทำแบบทำหน้าทำตาทำหน้าทำตา
อ่ะแล้วพี่เต้นยังไง พี่เต้นยังไงพี่เต้นยังไง
แบบพี่ก็เป็นเป็น feel วัยรุ่นไง feel แบบเฮ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่วัยรุ่นอันนี้ดูวัยเยาว์
ไม่แล้วพอเราเต้นไปเราก็หันไปแบบ มันเริ่มฝืนเราก็เลยแบบว่าเอาดีๆอันนี้ถือว่าหนุกยัง
อื
<laughs> ไม่เพราะมันไม่รู้ไงมันไม่ค่อยมีตัวเทียบว่าแบบว่าเท่าไหนถึงจะหนุกก็แบบ
ม มันอยู่ที่ใจเออ
เอามาอยู่ที่ใจเขาก็แบบเอ้ย ยังไม่ค่อยพี่
ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวให้พี่เตเต้นให้ดูดีกว่า
ไม่เต้น
ชอบไหมชอบเต้นไหม
ไม่ชอบไม่ชอบแต่ว่านัดกันแล้วว่าที่ไทยต้องมาแก้มือว่าให้รู้ว่า ไม่ได้มาเล่นตลกนะมาเป็นแขกรับเชิญ
อ๋อ ขอโทษขอโทษขอโทษ
มันเสียภาพลักษณ์ต้องไปเล่นละครเท่ๆบทเป็นแบบเท่ๆอย่ามาทำให้มันเสียภาพลักษณ์
อ๋อ ไปถ่ายไปถ่ายละครมาเมื่อเช้าเหรอ
ไปอีแบบพวกอีเวนต์อะ อย่าลืมนะงั้นเดี๋ยวนัดแก้มือที่ไทยจะให้รู้ว่าความสุขที่แท้จริงเป็นไง
เฮ้ย
ไม่นัดกันหลายทีแล้วแต่ยังไม่ค่อยว่ากันไง
พี่เตนัดแล้วไม่เคยได้ไปเพราะว่ารอคุณอิงค์วรันธรจบคอนเสิร์ต
ใช่แล้วเดี๋ยวจะไปพร้อมกันเพราะนั้นเขาก็เต้นได้ประมาณนี้เหมือนกันแค่เนี้ย
ใช่
อ่า
อ่ะโอเคชอบชอบเต้นหรือไม่ชอบเต้น
ไม่พอ พอแล้วที่ดิวมาให้พูดแค่นี้มันเกิน budget แล้ว ถ้ามากกว่านี้อีก rate หนึ่ง มากกว่านี้นี่คือดิวมาพูดประมาณนี้พูดคุยเล็กน้อยเขาเขียวพูดคุยเล็กน้อย
เฮ้ย หนีค่าชุดพีพีมาเจอเตตะวันอีกวะเนี่ย
นี่เกินให้เยอะละ
อ่าโอเคโอเค
เอาไงอ่ะงั้นไปเล่นกงเล่นเกมบ้างไหมล่ะ
มีสโคปเล่นเกมป่ะ
เขามีเลยเหรอก็อยากเล่นเกมเหมือนกัน
อ่าไม่ชอบเต้นใช่ไหม
ไม่ชอบเต้นชอบเล่นเกม
เกมนี้แข่งกันใครแพ้ต้องเต้นหรือเปล่า
ก็พอได้ แต่ว่าให้เป็นพิธีกรในเกมด้วยไหม เพราะถ้าพิธีกรเนี่ย ก็อีก rate เหมือนกัน
อ่า
ถ้าแต่จะช่วยพูดเยอะๆเลย แล้วก็จะแถอ่ะ
ขอบคุณพี่เตตะวันมากครับ
ไม่ไม่ฟังฟัง benefit ก่อนมี benefit
อ๋อ มี benefit เหรอ
benefit คือถ้าให้พิธีกร add เพิ่มอ่ะจะเล่นเกมเต็มที่ เพราะไม่งั้นจะเล่นแกนๆเล่นแบบเฮ้ยเล่นพอเป็นพิธี
เล่นไปงานเนี่ย
เล่นไปงั้นไม่เอาจริง
อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าเป็นจ้างเพิ่มอ่ะจะให้จะ feel feel
ก็อะไรจะเพิ่มเลย
feel จริงจังอ่ะจะเล่น feel จริงจะถวายชีวิต
จริงจัง คนคนมาขนาดนี้บิวกิ้นเอนเตอร์เทนเมนต์ไม่เสียหน้าอยู่แล้ว เอาไปเลย
เอาด้วยนะ
คิดเท่าไหร่คิดมาแต่ถ้าคิดแพงเดี๋ยวไปลงพันทิป เดี๋ยวไปลงพันทิป
หนูอายุเท่าไหร่เอ่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ลงพันทิปแน่
เขา มันยุคสมัยไหน
เฮ้ย อย่าบอกนะ
อะไร
ว่าคุณอะ
ทำไม
บูลลี่เหรอ
ไม่บูลลี่เลย ผมเติบโตมากับพันทิป
ผมก็เติบโตมากับพันทิป
เอาไปว่าผมในพันทิปมีรังแต่จะมีคนอายุวัยเดียวกันมาช่วยมาแห่ชื่นชมด้วยซ้ำ
ใช่
เป็นคนยุคเราเท่านั้น
ก็ก็ผมจะลงพันทิปไง
ชื่นชม